สามีรองนายอำเภอ รัดคอผู้ต้องสงสัยเสียชีวิต วิดีโอที่น่าตกใจถูกโพสต์ออนไลน์ แสดงให้เห็นภาพชายที่ถูกกล่าวหา และถูกสามีรองนายอำเภอทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต ด้านนอกร้าน Denny's ใน HOUSTON ก่อนที่การต่อสู้จะปะทุขึ้น เทอร์รี่ ทอมสันวัย 41 ปี ได้พบกับจอห์น เฮอร์นันเดสวัย 24 ปี ที่ยืนปัสสาวะอยู่ด้านนอกร้าน ไม่มีการระบุว่าการต่อสู้เริ่มขึ้นได้อย่างไร แต่จอห์นได้ถูกทำร้ายและตรึงลงกับพื้นด้วยการล็อกคอนาน 10-15 นาที ชอนา ทอมสัน รองนายอำเภอแฮร์ริสเคาน์ตี้ได้เดินทางมาถึงในรถอีกคัน และได้ช่วยสามีคุมตัวจอห์นไว้ จากนั้นเธอได้แจ้งขอความช่วยเหลือ ขณะนั้นเอง ชอนาได้สังเกตเห็นว่าจอห์นหยุดหายใจ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แต่ในที่สุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แพทย์ได้หยุดเครื่องช่วยหายใจ หลังจากรอดูอาการมานาน 3 วัน แพทย์กล่าวว่าการถูกรัดคอเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต ทั้งเทอร์รี่และภรรยายังไม่ได้ถูกจับกุมหรือตั้งข้อหาแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ยังคงต้องทำการสืบสวนต่อไป